อันนี้เช็คเครื่องนะครับ สีจอใช้ได้ ไม่มีรอยช้ำนะครับ ทัชสกรีน ทัชสกรีนใช้ได้ ต่อไปชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟเข้าอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สัญญาณซิมขึ้น สาม ขีดนะครับ ต่อไป Wi-Fi และ Bluetooth Wi-Fi ใช้ได้ Bluetooth ใช้ได้นะครับ ปุ่มล็อกกดได้ ต่อไปเพิ่มเสียงลดเสียง ลดเสียงใช้ได้ เพิ่มเสียงใช้ได้นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้ได้ สั่นใช้ได้นะครับ ต่อไปสแกนนิ้ว อ่าเสียบ
และอย่าเอาของร้านไว้ให้ลูกค้านะ สแกนนิ้วง่ายไหม
สแกนนิ้วใช้ได้ สแกนหน้าใช้ได้นะครับ ต่อไปวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเชเชเชไปดูกล้องหลังเชเชเชไปดูกล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเชเชเชไปดูกล้องหน้าหน่อยเชเชเชไปดูกล้องหน้า
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเชเชเชไปดูกล้องหน้าหน่อยเชเชเชไปดูกล้องหน้า
กล้องหน้าใช้ได้นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเชเชเชไปดูกล้องหลังเชเชเชไปดูกล้องหลัง
กล้องหลังใช้ได้นะครับ ต่อไปแฟลช แฟลชเปิดได้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเชเชเชบันทึกเสียงเชเชเชบันทึกเสียง
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเชเชเชบันทึกเสียงเชเชเชบันทึกเสียง
บันทึกเสียงใช้ได้นะครับ ลำโพงบนได้ยินนะครับ เซ็นเซอร์ใช้ได้
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หกสวัสดีครับ
ลำโพงล่างใช้ได้นะครับ
For English.
ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นรอบๆตัวเครื่องนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ